สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับช่อง Bronson Family อีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้บีมก็ตื่นแต่เช้าเลยเนาะจ๊ะตีสี่เตรียมตัวกลับโคราชแล้วเนาะจ๊ะ แต่น้องบรอนสันยังไม่ตื่นเลยเนาะจ๊ะ ตีห้าครึ่งแล้วนะจ๊ะตอนนี้น้องบรอนสันยังไม่ตื่นเลย เราก็จะออกไปขึ้นเครื่องที่สนามบินภูเก็ต เก้าโมงครึ่งเนาะจ๊ะ ก็บีมก็ไปตรวจโควิดวันที่ยี่สิบ ยี่สิบสี่เนาะจ๊ะยี่สิบห้าผลออก วันที่ยี่สิบหกเราก็ วันนี้เนาะจ๊ะเราก็เดินทางกลับโคราชกัน ตื่นเต้นเนาะจ๊ะจะได้กลับบ้านแล้ว Again where we go เราจะไปไหนกัน
To a booty bum.
Where we go say again.
Happy birthday, we go to Thailand.
No, where we gonna go next? What?
Happy birthday, we're going to your house.
Yeah, we gonna go ยาย
Happy birthday, we're going to a booty butt.
เซไปบ้านยาย
Bum bye, booty butt.
โค ไปโคราช
Booty butt.
เซไปโคราชครับ
The man.
ตอนนี้เราก็มาถึงสนามบินแล้วเนาะ
The man.
เรามานั่งรอขึ้นเครื่อง
The man.
<laughs> ผู้ตูดเหม็น หืมบรอน
Daddy.
โอเค
Mommy.
เพื่อนสาวมารอรับ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับก่อนเร็วบรอนสันสวัสดีครับ นี่ไอ้มีนหรือไอ้ไม้เอ้ยขอบคุณเพื่อนสาวมารับ
Giant wheel, giant wheel.
บอนซานถึงแล้วภาษาอังกฤษอะไรวะหวาน
ถึงบ้านแล้วนะคะใกล้ถึงบ้านแล้ว ฮะ
ถึงแล้วอ่ะ อะไร
Home it's almost home ใกล้ถึงแล้ว Almost home
Almost home.
yes
Broccoli, dinosaur broccoli,
โอ้ยหลุม ระวังเด้อหลุมเด้อ
dinosaur broccoli, dinosaur broccoli,
ไม่ชินทาง
dinosaur broccoli,
พอตรงนั้นมาชินทางหมดมาตรงนี้ไม่ชินทาง
yeah, yeah, dinosaur broccoli,
ถึงบ้านแล้วเนอะจ้าตื่นเต้นสุด
broccoli, broccoli, yeah, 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 dinosaur broccoli.
ๆยายโทรตามบรอนซันสามรอบสี่รอบนะจ๊ะ ขับรถมากว่าจะถึงสามชั่วโมงกว่าๆ
Oh, oh, can I?
แย่
I never like to go out to dentist.
ถึงบ้านแล้
โอ้ยแล้วทำไมฉันไม่ถอยตูดเข้าเนี่ย
ว
Man, that's no
อันนี้ก็ได้ อันนี้แหละ ง่ายดี
ไหน
I'm not going to no house.
จะรอแล้วไอ้ปุ้ยรอแล้วหมู
Come on, come on.
Mom.
He said everybody's gonna love me.
<laughs> Come on, get down. สวัสดีครับ ตากับยายก่อนเร็ว สวัสดีครับเร็ว สวัสดีครับก่อน
ฮัลโหลเฮ้ยทำไมหนาหนูด่างวะจ๊ะ
<laughs> ตากแดด
สวัสดีครับยัง
สวัสดีครับยัง
เอาทำมือด้วย
โอ้ยใครมาหล่อเถอะวะ
เอาทำมือด้วยสวัสดีครับ
ตัวจริงมาหล่อกว่าในรูปนะ
โย้ย
เซนะยุ้ย
นายเอ้ยไหนตาไหนตาเปียกตาเปียกตาเปียกไหนตาเปียกไหนคนไหน
ไหนตาสวัสดีครับตาก่อน
ตัวจริงมันคือหน้าตาดีกว่าในรูป
ตาเปียก เอาสวัสดีครับตาเปียก
คนมันหล่อซ่อนซ่อนรูปเนาะ
โอ้ยยายงงเลยมือตึบเลยไม่พูดใช่ครับ
อ่ะสวัสดีครับตาก่อน
อ๋อน่ะอะไรนี่นี่อะไรอ่ะ มากัดเปล่านะ ไหนฝรั่งหน่อย
แม่ทำกับข้าวรอเนาะจ้ะ
นู่นไปดูไก่เนี่ยไปเป็นบลัด
ห่อหมกไก่ อืม ต้มยำไก่บ้าน
วีลกี้บอนสันน่ะ
บรอนซันมันไม่สนใจแล้วบอกเราว่ามันจะวิ่งหัวหมุนไปหนุนหาไก่ มาเด้อจ้ะห่อหมกไก่บ้าน แซ่บแซ่บมาเด้อจ้าทุกคนมากินด้วยกัน
อันนี้หนูพาเช็ดมือลูกอ่ะ
โดนมีดบาดลึกมากต้องมาเย็บ เสร็จแล้วเนาะจ้ะแต่ดีโดนมีดบาดเย็บไปสามเข็ม ฉีดยาบาดทะยักไปหนึ่งเข็มเนาะจ้ะ
Because I'm stupid.
มาถึงบ้านยังไม่ทันได้นอนเลย ยังไม่ทันได้นอนบ้านเลยเนาะจ้ะสี่ทุ่ม สี่ทุ่มมาโรงพยาบาล ให้
But very,
บรอนสันอยู่กับยาย
this is the fastest I've ever had anything done anywhere.
อืม มาบ้านวันแรกก็เกิดเหตุเลยเนาะจ้ะ ทิ้งบรอนสันไว้กับยายเลย
This is the fastest I've been seen.
บีมขับรถพาแดดดีมาโรงพยาบาล
The fastest I've had any procedure done. This is, this is pretty good.
Good.
อื ม
I mean, I don't, I'm not happy that I got cut, but
But it it already happened.
Yeah, yeah, it's already happened, so.
โดนเย็บไปสาม เข็ม
But this is pretty good. This is a good experience.